ไอ้เหี้ยแล้ว description ของของของโคตรคูลคืออะไรวะ
รายการแล้วก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ดูกันครับดูกันครับเนี่ยเหรอ
โคตรคูลคือแหล่งรวมความสนุกเพราะเจ้าของช่องอารมณ์ดีที่มีเพื่อนอารมณ์ดียิ่งกว่า
ไม่ใช่มันคิดแน่นอน
ไม่ใช่กู
ไอ้
ไปรูปประโยคแบบนี้ไม่น่าใช่กู
แคปชั่นอย่างนี้ดูแก่ไหมฮะหมายถึงว่าอันนี้ถามหน่อย
Gen Y
ไอ้อันนี้ baby boomer เลยอันนี้แม่กูแม่กูเพิ่งอัพ Facebook นี่คือแบบนี้เลย
มาฮะ
ไอ้เอาดีก่อน
ไอ้เหี้ยมา
ของมึงก่อน
ป๊อป
ป๊อป
อะไรไอ้ยงมึงพูดออกมาไอ้สัตว์กูก็ไม่รู้
ป๊อปปองกูลและหลากหลายของเขาที่นี่หลากหลายของเขาที่นี่
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้แคปชั่นจาก ChatGPT อันนี้คือแคปชั่นจาก ChatGPT
แคปชั่นที่ที่เอาไปแปลเป็นภาษาจีนแล้วกลับมาเป็นภาษาไทยอีกทีนึง
เหมือนกูก็ translate อะ
ปรัชญาเรียนปรัชญามา